สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ มาชมผ้าไหมสวยๆนะคะ วันนี้เป็นผ้าพันคอนะคะ เป็นผ้าพันคอ เอาไปใช้ได้นะคะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกงาน
นาคน้อยตรงนี้ก็คือ
ให้กับแขกนะคะ คนที่เราเคารพรักนะคะ หรือว่าเป็นงานของที่ระลึกงานเกษียณงาน อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าใกล้งานเกษียณแล้วนะคะ แล้วราคา เบาๆด้วยนะคะ ผ้าพันคอทุกผืนนะคะ ความยาว สามสิบเซนนะคะ สามสิบเซน คูณ ประมาณสองเมตรนะคะ ประมาณสองเมตร อาจจะบวกลบนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเกินมากกว่านะคะ มาชมผืนแรกนะคะ ลายช้างสีแดงสวยๆ
ดาวกระจายอ่ะเขาเรียกดาวกระจาย ก็ไลท์นะเขาเรียกดาวกระจาย
ตรงนี้จะเป็นครุยนะคะ มีหน้านางแล้วก็ครุยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนแรกนะคะ ผืนต่อไปนะคะ สีชมพูนะคะ ผ้า พันคอช้างนะคะ สีชมพูสวยมากนะคะ ช้างนี่สวยนะคะ เป็นการทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ เนี่ยค่ะช้าง มีหน้านางมีขลุ่ยนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผ้าพันคอ ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นลาย ดอกมะเขือนะคะ ผ้าตะกอทอยกดอกนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ต่อไปนะคะ ลายช้างนะคะ ช้างชูธงนะคะ ช้างชูธงสวยๆนะคะ ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ผืนต่อไปนะคะ ลายช้างนะคะ สวยๆนะคะ
ดูเลยค่ะ
ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี ท่านใดสนใจทักมานะคะ ชมก่อนค่ะ <laughs> ลูกค้ามาดูผ้าที่ร้านนะคะ อันนี้ไลฟ์ที่ร้านเลยนะคะ ร้านในตลาดนะคะ เขาเรียกตลาดเขียวหรือตลาดนัดผ้าไหมนะคะ ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์นะคะ หลังเก่านะคะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาเดินเยอะนะคะ เพราะว่ามีงานใกล้ๆด้วยนะคะ เป็นงาน อ่า ของพาณิชย์จังหวัดนะคะ แล้วก็ที่เทคโนนะคะ ราชมงคลนะคะ ก็จะมีงานเหมือนเกษตรแฟร์ด้วยนะคะ ก็ลูกค้าก็เลยมาจากหลายจังหวัดนะคะ ที่มาเดินชมด้วยนะคะ แล้วก็นั่งไลฟ์ด้วยนะคะ พื้นต่อไปนะคะ เป็นผ้าพันคอนะคะ ช้างสีแดงนะคะ สวยๆนะคะ ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ออกชมพูนะคะ อีกผืนหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ผ้า ผ้าพันคอจะออกมาแนวลายช้างเยอะมากนะคะ เนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าสวย ผืนละเก้าร้อยแปดสิบบาทอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปนะคะ ช้างสีแดงนะคะ สวยมากนะคะ ผืนนี้สวยนะคะ เป็นยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ยกดอกเม็ดพริกไทย ท่านใดสนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นลายช้างนะคะ ช้าง ชายผ้าเป็นสีแดงนะคะ ช้างอีกแบบหนึ่งขนาดของผ้านะคะ สามสิบคูณสองเมตรนะคะ สามสิบคูณสองเมตรนะคะ ทุกผืนนะคะ ประมาณสองเมตรทุกผืนนะคะ เก้าร้อยแปดสิบบาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อีกผืนนะคะ สวยๆนะคะ ชมก่อนค่ะ
ได้นะคะ ชอบสีไหน ชอบลายไหนเลือกเลย
ผืนละ เก้าร้อยแปดสิบบาท อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะ วันนี้ นำผ้าพันคอสวยๆนะคะ มาให้ชม เดี๋ยวโอกาสหน้านะคะ จะนำผ้าคลุมไหล่นะคะ มาให้ชม เผื่อเลือก ซื้อไปใช้ไปเป็นของที่ระลึกของชำร่วยนะคะ ของอ่าให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือนะคะ ใช้ในงานเกษียณก็ได้นะคะ ผ้าไหมผืนนี้ราคาไม่แพงนะคะ ไม่ถึงพันเอง ใกล้งานเกษียณแล้วนะคะ ซื้อเก็บได้เลยนะคะ ถ้ามองว่า แบบนี้มองเป็นสูงไปก็เลือกเป็นผ้า พันคอหรือผ้าคลุมไหล่ก็ได้นะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะนำผ้าคลุมไหล่มาให้ชมนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์นะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ